แผนเทรดเก็งกำไร I2 ครับ หุ้น IPO ปรับฐาน 37% มาดูแผนกัน แนวรับแรก2บาท10 ตังค์ แนวรับหลังพิงฝา 2 บาท วันนี้ปิดเขียวกับ volume 2 ล้านก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แนวรับครึ่งแท่งครับ2บาท18 ใช้ 3 ราคานี้เป็นจุด stop loss จุด cut ตัดขาดทุนหลุด2บาท18 2บาท10 2 บาทต้องออกนะ แนวต้านแรก2บาท26ถ้า week หน้ามี volume support ต่อเนื่อง break 2บาท26 ตังค์ได้ แนวต้านถัดไป2บาท34 2บาท42 และ2บาท47 ก่อน แถวแถวเส้น 200 วันอาจจะมีย่อบ้าง ถ้าชนเส้น 200 วันแล้วย่อ ย่อก็ไม่ควรหลุด2บาท20 2บาท26 แล้วกลับไปเบรกเส้น 200 วันได้ใหม่ กลับไปเบรก2บาท47 ตังค์ได้ แนวต้านถัดไป2บาท50 แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ I2 ครับ2บาท60 ตังค์แผนเทรดเก็งกำ